English English English
ลูกศิษย์ฉันเอง
English English We love English. We love English.
I'm actually nervous for her. It's not me speaking, but I am quite scared. เมื่อกี้ดูเหมือนเด็กจะรอกันอยู่เลยไปกันดีกว่า ได้ยินเสียงไหมทุกคนได้ยินเสียงปะโอ้ยฉันไม่กล้าพูดกับเด็ก
พยัญชนะในภาษาอังกฤษมีกี่ตัว
ยังไงคะ
Hello everyone, welcome to your fourth lesson นะคะก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ Very nice to meet you all finally.
Can you handle me? Do you have the key? Sorry that I've been playing games. Do you really have what it takes? I guess I
ผลแรกที่พี่มาก็คือต้องการมาแชร์ประสบการณ์น้องๆ ในคลาสเรียนพี่อาจจะต้องแบบสอนตาม topic ที่น้องๆต้องได้เรียนกัน สิบหก topic สิบหก ชั่วโมงใช่ไหม แต่ว่าวันนี้อยากมาแชร์ personal experience ก็คือประสบการณ์ส่วนตัวของพี่เอง วิชาภาษาอังกฤษอะเป็นหนึ่งในวิชาที่ไม่ค่อยชอบเลย เพราะว่าได้รับความกดดันจากเพื่อนๆ ที่มีสิ่งหนึ่งช่วยชีวิตพี่ไว้ คือแฮร์รี่พอตเตอร์ มีใครมีใครชอบแฮร์รี่พอตเตอร์บ้าง
I want you, want you, want you. And okay, I've been running circles all the time, but I want you, want you, want you.
Hi, what's your name? What's your name? Who, who did you invite? Who did you invite?
พูดไม่ได้ครับ
พูดไม่ได้
Baby, I want all you. I want you, I want you, I want you, I want you. Baby, I want I want you, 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 you. I want you, I want you, I want you, I want you. I want you, I want you, I want you.
เรียนท่านคณะผู้อำนวยการสถานศึกษา คณะครู และพี่ซีนะและครอบครัวค่ะ และสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนค่ะ ในนามตัวแทนนักเรียนโรงเรียนเดชะปัตตยานุกูล ขอขอบคุณพี่ซีนะเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาจัดกิจกรรมให้กับพวกเราในวันนี้ค่ะ หนูและเพื่อนๆมีความสุขและสนุกกับการเรียนออนไลน์กับพี่มากมากๆเลยค่ะ แล้วก็ทำให้เกิดแรงบันดาลใจต่อการเรียนภาษาอังกฤษค่ะ ขอขอบคุณพี่ซีนะอีกครั้งนะคะ ขอบคุณค่ะ
Want you, want you.
รู้สึกยังไงคะที่วันนี้พี่ซีนัทมาสอน
เออเออรู้สึกดีใจค่ะที่แบบพี่เขามาทำให้แบบพวกหนูได้รับความรู้ที่แบบใหม่ ๆ แล้วก็ได้ประสบการณ์ที่พี่เขาแบบไปต่างประเทศมาแล้วก็มาเล่าให้พวกหนูฟังค่ะ
I'm happy and enjoy to learning English. Uh, Tutor Sina inspired me to learning English. I'm really fun and uh, want to learning English really much. English is an important subject and speaking is an important skill that we need in nowadays. So I like English really much. Bye bye.